เกียร์ธรรมดา มันก็ ลากไม่ตัด บาวาร่า เอาขาดเลย
บ่
เขาเวียงอ่ะขาด นี่ฟิวตัวนี้ 20 แอมป์เอาให้เห็นนะ เดี๋ยวใส่คืนไม่ถูกนะ
<laughs> อ๋อแล้วแบบนี้ทีหลังเจ๊เนี่ย
<laughs> เยอะ
ขาดไหม
ขาด
ฮะ
ขาด
เร็ว
ฟิวตัวนี้ขาด
เราไม่ได้เอามาติดมาด้วย มีไหมอ่ะที่บ้าน
เดี๋ยวดูฟิวสำรองเขา
ๆนี่ฟิวขาดเลย
เหรอ
เวลาไปร้านแล้วก็ มันต้องเอาถังลง ก่อนจะเอาถังลงเดี๋ยววัดเบิ่งไฟปั๊มติ๊กอีกเส้นหนึ่งว่ามันจ่ายไฟบ่ ไม่เช็ค เดี๋ยว
มันมีได้อย่างเดียว
ค่ำๆก็ได้ มันนี่ปั๊ม
อืม
เดี๋ยวไป
เปิดไว้หรือเปล่า
มันมาอะไร
ไม่ได้
เพราะว่าคำว่าสิเฮ็ดให้มื้อนี้คือเอารถสไลด์เข้ามา
เอารถเราไปลากกันเลย ใช่แล้วหนูก็ประคองนี่ แต่ช่างเขาไม่ว่างก็ลากไปทิ้งที่อู่ให้ช้อนมันกระตกคนไปใช่ไหมล่ะ
คิดว่า ใช่คิดว่า ในถังมันอาจจะเสียขาดวงจรไปแล้ว แต่เบื้องต้นก็เดี๋ยวเรา ขึ้นแล้วก็ถอด ไปวัดไฟที่ตัว
ที่ตัวถังนะ
ถังมันอีกทีนึง
ว่ามันมาไหมที่ไฟมันมาไหม
ใช่ ถ้าไฟมาก็
พอมาน้ำมันมันพุกปี๊ดปี๊ดเลย
แสดงว่า ตัวนี้ขาด
<laughs> กับแท็กซี่จี้กันน้ำมันมาไม่มาใช่ปะใช้ปั๊มใช้น้ำมันไม่ได้อย่างเงี้ย
แต่ถ้า ไปเจอบางคัน มันไม่ขาดแต่ว่ามันช็อตกัน
โน
เราใส่ฟิวไปใหม่ฟิวมันก็จะขาดอีก
มันไม่ชอบอยู่ตรงนู้นตรงถังอะ
ใช่แต่นี่ใส่ฟิวไปมัน
ปกติ
ไม่ขาดใช่ แต่
แต่น้ำมันยังไม่ขึ้น
น้ำมันยังไม่ขึ้นบางทีฟิวตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่ปั๊มติ๊กก็ได้เพราะว่า ตัวนี้ยังไม่รู้ข้อมูลเพราะในนี้มันก็ไม่บอก เขาหวง
ห่วง
แม่ เขาหวง
ของน้อยๆจริงไม่ยอม
มันบอกว่า ถึงเวลาเนี่ยมันให้เข้าศูนย์อย่างเดียว
แม่ เดี๋ยวสั่งหูอ๋ออันนี้ฟิวมอเตอร์ มันสิไปเทียบกับรุ่นอื่นได้บ่
ก็ยังดู
ใช่ถ้าสมมติว่ามันบ่คือ เอาโซล่าสมมติว่ามันติดปกติแล้ว หาไปถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยวค่อย
นี่แล้วเสียไทยเลยได้น้ำมันเครื่องนี่
เปลี่ยน อ๋อได้ครับผม
เพราะว่ามันครบรอบแล้ว
เดี๋ยวคุณพี่เปิดบิดกุญแจให้หน่อยครับผม
ไปบิดกุญแจ
จะออกไหม
ไม่ออก
เอาเห็นมาเลย
ทำไมไม่ออก
เออเมื่อกี้มันออก
อะไรทำไมพุ่ง พุ่งจนน้ำมันกระเด็นเท่านี้ไม่ออก คุณพี่บิดใหม่หรือว่ามันไหลกลับคืนนะ
อืม
ปิดแล้วบิดใหม่ โอ้ยนี่ออกนี่
ออกท่อนู้น
พี่สตาร์ทให้หน่อย
สตาร์ทสตาร์ท
พอ
พอแล้ว
มาอยู่ น้ำมันมา
น้ำมันมาแล้ว
สตาร์ท
สตาร์ทไหม หมุนเย็น
มันมาแต่ไม่ติดอ่ะ มาไม่ติดเลยดิ
เอาสตาร์ทเลย
สตาร์ทเลย พอแล้ว
เอาคุณพี่สตาร์ท
สตาร์ท
อ๋อ บ่มา อียังไงเนี่ยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ไม่เป็นไร เอาตัว ว่ากล่องตันวะ เดี๋ยวเราถอดน้ำมันมานี่
ถอดดูกองที่มันดำไหม
อ่ะสตาร์ท
ใช้พุงใส่หน้า
พ่อ
ไม่มามา
มันมาแต่เหมือนมาน้อย มันพุ่งอยู่นะตัวนี้ แต่ว่า มันออก หน่อยเดียว ตอนแรกเหมือนออกอย่างเยอะ กระจายเลยแต่ทีนี้มันออกหน่อยเดียว อ่ะคุณพี่สตาร์ท
สตาร์ทเลย
มาเป็นที่ไฟได้ไหม
พ่อ ทำเอาไอ้วัดไฟ ของวัดไฟ ถอดปลั๊กไหนวะ งั้นพี่ให้คุณพี่สตาร์ทด้วยครับ
สตาร์ทเหรอ
อืม
พี่สตาร์ทให้หน่อย ช่างบอกว่าสตาร์ท
สตาร์ทเลยเนาะ
พ่อ